อ่ะโอเคครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะทุกคน ไปดู เครื่องบินนะทุกคนราคาเท่าไหร่นะ9อ๋อ5 ล้านนะทุกคน ซึ่ง พอราคา5 ล้านเนี่ยทุกคนมันเป็นฮอที่แบบสามารถฟาร์มตังค์ได้นะทุกคน ผมว่าเป็นอีกวิธีฟาร์มตังค์ที่เร็วมากเลยนะ สำหรับใครที่มีเจ้าฮอลำนี้นะฮอลำนี้เราต้อง มี dealer นี้อัพให้ตันก่อนนะทุกคน นี่ เอ้าพอประมาณ ว่าใหม่เลย เดี๋ยวรอ FC ก่อนนะทุกคน
2,000 years later.
มาเดี๋ยวจะไปกู้ชีพกู้ภัยกันนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนไฟไหม้ไฟไหม้ เนี่ยทุกคนเราขับเครื่องบินแล้วเรายังได้ตังค์นะทุกคน เดี๋ยว FC เขาพูดอะไรเนี่ย จะตายไหมไม่ต้องห่วงครับไม่ตาย What the fuck นี่นะคนนอกจากเราจะได้ตังค์จากตรงนี้แล้วนะ เนี่ยครั้งละ600 700นะคนที่ว่าขับเฮลิคอปเตอร์นะเรายังได้ตังค์จาก ที่ว่าเรามาดับไฟพวกนี้อีกนะทุกคน นี่เรามาอยู่เราขับฮอมาอยู่ด้านบนเลยนะทุกคน แล้วก็เราก็กดรัวๆนะทุกคนที่รูปน้ำเนี่ยเพราะว่ามันต้องกดรัวๆไม่งั้นจะหาย นี่ทุกคนผมสแปมกดเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมมาช้าไปนะทุกคนได้มาแค่ 6,400 เอง ก็ถือว่าเยอะนะทุกคน สำหรับใครที่แบบว่าอัพ dealer ดับเพลิงได้นะทุกคนก็ควรซื้อไปด้วยนะ แบบเวลามีกิจกรรมหาไข่อะไรอ่ะเราจะได้ซื้อเราจะได้เอาคันเนี่ยมาทำกิจกรรมด้วยนะทุกคนจะได้แบบเร็วๆ เสกรถไม่ทันตกแบบเลย เนี่ยทุกคนเห็นไหมผมขับไปเรื่อยๆเนี่ยก็ได้ตังค์นะ600 700 600 600 600เรื่อยๆนะ เฮ้ยมันบอกว่ามีไฟไหม้ใกล้ๆนะทุกคน โอเคเฮ้ยทุกคนบ้านไฟไหม้บ้านไฟไหม้ทุกคน มันไม่ได้ทุกคน เอ้า เอ้า ไม่ได้เฉยเลย เอ้าจู่ๆผมก็ไม่ได้ทุกคน What the fuck เกมน่าจะบั๊กนะทุกคนเดี๋ยวรอรอบที่3ดูก่อนนะว่าจะมีไหม
2,000 years later.
ยังไม่มาทุกคน เป็นยังไงมาแล้วอยู่ไหนวะนู่นไง โอ้ทุกคนไกลอีกแล้วทุกคน โอเคทุกคน ใครมันมาปลูกบ้านตรงนี้นะทุกคนผมไม่ค่อยเห็นได้เลยนะคนที่มาทำบ้านที่นี่เนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยทุกคนมัดแตง ไฟไหม้นะทุกคน เอ้าผมไม่โอเคได้นะทุกคน โอเคก็ใช้ได้นะทุกคนฝากตังค์ด้วยทีนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็แค่แบบมารีวิวเจ้าเครื่องบินลำนี้นิดหน่อยเองนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะ พรุ่งนี้จะมีอัปเดตใหม่นะทุกคนเป็นอัปเดตซีซั่นนะ นี่เป็นซีซั่นนี้เลยกำลังจะมาพรุ่งนี้นะทุกคนเขาบอกว่าจะมาวันเสาร์นะ เดี๋ยวผมจะแปะภาพ ตัวอย่างที่ของที่จะมาพรุ่งนี้นะ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะใครกด sub นะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจะได้แบบรับของทันเพื่อนนะทุกคน โอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เริ่มไปนะ